สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาฟอนต์น่ารักน่ารักไว้ใช้ในงาน Photoshop นะคะ วิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าฟอนต์ค่ะ ไปที่เว็บไซต์แรกนะคะ font.com ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมฟอนต์ต่างๆนะคะ มีทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านเงื่อนไขก่อนที่จะดาวน์โหลดนะคะ ในนี้จะเป็นการรวบรวมฟอนต์ต่างๆค่ะ มันก็จะมีชื่อของฟอนต์แล้วก็มีชื่อของเจ้าของนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นตัวอย่างของฟอนต์ค่ะ ให้เราเลือกหาฟอนต์ที่เราต้องการจะใช้นะคะ วันนี้เราจะมาลองฟอนต์ตัวนี้ดูค่ะ คลิกไปที่ชื่อของฟอนต์เลยนะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนำฟอนต์ไปใช้นะคะ ในงานออกแบบต่างๆ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างๆนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะคะ ฟอนต์ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากใช้แบบเต็มๆก็ 150 บาทนะคะ ส่วนที่ดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะมีเป็นบางฟอนต์ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาโหลดดูนะคะ คลิกดาวน์โหลดที่นี่นะคะ ไฟล์ที่เราโหลดมาส่วนใหญ่จะเป็น .zip ค่ะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลของไฟล์ที่เราโหลดมานะคะ ให้ไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ Show in folder นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฟอนต์ที่เราโหลดมาค่ะ ให้คลิกขวา แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ มันจะเป็นการแตกไฟล์ .zip นะคะ โฟลเดอร์นี้นะคะที่เราแตกไฟล์ออกมาให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ฟอนต์ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการติดตั้งฟอนต์ง่ายมากๆเลยค่ะ คลิกที่ฟอนต์นะคะ แล้วก็คลิกขวา กด install ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการติดตั้งฟอนต์ลงไปในคอมพิวเตอร์เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลองดูค่ะว่าฟอนต์ของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปที่โปรแกรม Photoshop ค่ะ นี่นะคะ ฟอนต์ที่เราโหลดเข้ามาเราสามารถนำมาใช้งานได้เลย ส่วนเว็บไซต์อื่นนะคะ ก็สามารถหาเพิ่มเติมได้นะคะ นอกเหนือจาก font.com แต่ว่าแหล่งที่รวบรวมเยอะที่สุดเท่าที่แอดมินเจอมาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ font.com นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ